เป็นไดพี่น้อง คนนอนเนี่ย 3 ชั่วโมงได้แล้วพี่น้องเอ้ย นอนนะ ยังบ่ตื่น เบิ่งนะ เหลือนะ <laughs> เหลืออู่นะพี่น้อง ไหลลงมาโฮมอยู่ลุ่มพี้เบิด อันนะ เริ่มแล้ว เริ่มอยากตื่นแล้วว่านี่ อ้นน้อยมาหลิ้นนำ
สบายดีพี่น้อง
ถ่ายน้องเมฆนี่แหละให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เบิ่งถ่ายท่านอนนี่แหละ ให้เพิ่น ให้อันป้าลุงเบิ่ง หดขึ้นหดลงแข้งขากะ อู่ก็จนว่ามัดต่ำๆ มาได้ เพราะว่าให้เพิ่นย่วงลงเองได้ ยามเพิ่นตื่น ยามบ่เห็น ปีนขึ้นเองได้เดี๋ยวนี้ ปีนขึ้นเองเลยได้ ปีนขึ้นไปนอนเล่นเองเลยเดี๋ยวนี้ นอนแต่เช้าบ่ได้นี่ นอนตั้งแต่ประมาณนั้น 11 โมง ตอนนี้จักโมงแล้วอ้น
ตอนนี้ 1 โมง
11 12 1 3 ชั่วโมงแล้ว ยังบ่ทันตื่น ตื่นบัดนี้ก็อารมณ์ดีแล้ว เพิ่นนอนอิ่มเด้ อารมณ์ดีเลยล่ะ บ่แห่ๆ แล้วตื่นมาก็บ่ไห้แล้ว คันได้นอนเถิงปานนี้นะบ่ไห้ คันนอนประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วงอแง มีไห้ คันสิดึงเพิ่นขึ้นพุ้นก็ย้านเพิ่นตื่นน่ะนะ เอาให้เพิ่นนอนแบบนี้ซะเนาะ คันดึงขึ้นไปย้านตื่น ให้เพิ่นตื่นเอง
ลูกไปใส่ละ
ตื่นแล้วได้พี่น้องเอ้ย ตื่นแล้วก็ลุกมาแล้วกัน หน้าไข่จุลูอยู่ หน้าไข่จุลูอยู่ ตื่นแล้ว นั่นดิ บ่ไห้ได้ เอาแล่นดิ้นเลยบัดนี้
เห็นชั่วโมงชั่วโมงได้
อ่ะ ยิ้ม บัดนี้ยิ้ม นั่นเด้ นอนอิ่มแล้วเป็นอันนี้ 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงคักๆ กินน้ำบ่ ตื่นมาแล้ว
เฮ็ดช่าง ฮะ เฮ็ดช่าง
เหี่ยวแล้วจังหน่อยกะ
ตกเสมอเจ้าของ เฮ็ดช่าง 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 ถอยหน้าถอยหลัง เอ้า
<laughs> โอ้โห ยังเมานอนอยู่เด้
ลิ้นนะยังง่วงอยู่
ยังเมานอนอยู่บ่เมฆ เอ้า ย่างอ้อมแม่เลยบัดนี้ ค่าไฟพี่น้องค่าไฟอ้นเดือนนี่1,000 กว่าบาท
คือกันแพงขนาดเลย
ของ อ้นน้อยหา
300,000 ปลาย
300,000 ปลายกะ
600 กว่าบาท
600 ปลายเนาะ ค่าไฟเฮือนอ้นนั่น พันเท่าใดอ้น
ไล่เลย700,000 700,000ก็บ่ไล่1,000ก็500,000
1,500เนาะ1,500 1,600
อะไร บ่ฮอด1,200ก็บ่แม่น1,400
ใช่แหละ บิลไฟข่อย
1,400ค่าไฟเฮือนเจ้า
เด้พี่น้อง1,000 กว่าบาท 685,000แต่ปกติก็บ่ฮอดพันได้ เดือนที่แล้วเห็นบ่เดือนที่แล้วมีแต่376,000เดือนนี้พุ่งขึ้นมา600,000เลยจาก300,000เป็น600,000 หก
ทบครึ่ง
ยังเหลือ15,000 700,000ว่าสิซะ อันนี้ ยังเหลือน้อยหนึ่งก็400,000ตัวนี้เดือนที่แล้ว300,000ปลาย ทบครึ่งทบครึ่งกันทบครึ่งเนาะ ว่าป้าทบพุ่งกระจุยเลย แอร์ก็บ่ค่อยได้ใช้เบิดทุกโตดอกพี่น้องเอ้ย ใช้แน่บ่แน่หั้นแหละคันว่าแอร์สามโตก็ แม่มอนเราก็บ่ค่อยได้อยู่เนาะ ไอ้ ยะ อียะ เพิ่นได้ยินอันอยู่ในอันคลิปสั้นน่ะนะเขามักเว้าไอ้ยะเพิ่นก็ไอ้ยะนำเขา
แล้วนะคลิปแต่งหน้าค่ะ
มักเบิ่งเด้เพิ่นได้ยินดุๆเด้ ไอ้ยะ ตื่นแล้วก็อารมณ์ดี มานอนโฮมกันเลยพี่น้องประหยัดไฟเอา ประหยัดค่าไฟ เพราะว่า เดือนนี้น่าจะถูกลงเดือนที่แล้วนะ ใช้แอร์จาก สองสามเครื่องอยู่ก็เลยอยากแพงแหน่เนาะ พังเบิ่งเดือนหน้าว่าสิเท่าใด เดือนนี้พันปลาย แต่ปกติก็เสียอัน500-600เสียแต่ละเดือนน่ะนะ มาเดือนนี้พันปลายทบครึ่งเนาะ มาเบิ่งน้องเมฆเลยหลังตื่นนอน <laughs> คนเอียง นอนดน ดึงไปใส่นี่ เบิ่งดึงอ่ะ เอาดึงดึงเอาเข่ามา เข้าเข้า เข้าเฮ็ดอะไร อยากให้แม่เขามาหลินนำ อียะ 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 ไปออกนอกไป เอาไปใส่นะ เข้าไปในแล้วเข้าไปในแล้ว เอามาใส่อู่บัดนี้เอานอนเอานอนไกวบัดนี้เอา เออขวามลงไกวบัดนี้ เอาไกว มันยังมันยังไอ้ยัง ไอ้ยังเลยเอาลงเลยไหม เอาขึ้นขี้ขึ้นขี้นั่งนั่ง
หัวคิวขาด หัวคิวขาด จะไปดึง
เอาเด้อพี่น้องหลังจากถ่ายน้องเมฆแล้วนะก็ อ้นน้อยก็อ้นใหญ่ก็ไปเอาหมักแง้วกับหมักม่วงพี่น้อง หมักไฟ หมักม่วงสุกอันนี้ ไปเอาน้ำเอละหมักไฟอยู่ทางลุ่มผู้หมักไฟหวานหมักแง้วหวานเด้อพี่น้องผู้ เป็นกระสอบ เดี๋ยวสิมากินโชว์ให้ FC เบิ่ง น้องเมฆเนาะ กินโชว์เลยเฮาบาดเนี่ย หมักม่วงใหญ่หมักม่วงใหญ่ลุง ลุงเอาหมักม่วงไปล้างมาปาดสู่น้องกินหมักม่วงสุกนี่ สากแวดในเด้อ นี่หมักม่วงนี่เอาไปล้างไป เอาตัวมันสุกเนี่ยเอาไปล้างนี่ เอาไปล้างขี้ดินออกแล้วก็ปาดมาสู่น้องกิน ตัวนี้มันสุก เอออย่าไปวางมันสิเปื้อน เอาไปล้างลูก แม่เอ้ย หัก บ่ใส่บ่เกิบนี่ฮะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ก็อ้อยเฮาก็ เคี้ยวอุ้มทุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนตก เอาเบิ่งหน่อไม้นี่เห็นบ่ มันแตกหน่อ อยู่นี่ ซ้ำสิได้กินหม่องนี่ปลูกหม่องน้ำไหลก็แล้ว เอาคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพ่อน้องเมฆใหม่เด้อจ้า เดี๋ยวพ่อคนน้อยใหม่จักมันเฮ็ดอิหยังนี่จักมันเฮ็ดอิหยัง